สวัสดีครับ 9 โมงตรงของวันที่ 7 สิงหา พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้ผมเอาพระ กริ่งวัดสุทัศน์เนี่ย ขออนุญาตใช้เป็นพระกริ่งวัดสุทัศน์เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นเซียนพระ ก็ หมายความว่ามันก็ถ้าจะให้ผมไปยืนยันดูตำหนิพระเนี่ยมันจะเสียเวลาเปล่าๆผมเห็นว่ากริ่งที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็น รูปลักษณะเหมือนกริ่งวัดสุทัศน์ผมก็เลยใช้กิ่งวัดสุทัศน์เลยกันละกัน พระกริ่งวัดสุทัศน์เนี่ยครับตำราการสร้างในราวๆ2484 2485 2488 ประมาณนี้ สร้างโดยสมเด็จพระสังฆราชแพร เหตุของการสร้างเนี่ยสร้างเพื่อ ดำรงพุทธศาสนาและก็ ทุกครั้งที่สร้างเนี่ยจะ เอาพระองค์ดำก็คือพระพุทธรูปปางเชียงแสนที่อยู่ในวัดสุทัศน์ณปัจจุบันเนี่ยครับเอามาเป็นประธานในการสร้าง ส่วนเหตุของพระกริ่งเนี่ยครับว่ากันว่าพระกริ่งเนี่ย มีลักษณะพิเศษก็คือในมือของพระกริ่งนี้จะถือทิพโอสถอยู่ ว่ากันว่าใช้รักษาโรคหาได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลังจากที่สมเด็จพระสังฆราชแพรมรณะไปแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับต่อมาเกิดโรคระบาดขึ้นภายในกรุงเทพหรือปริมณฑลโรคระบาดก็ทวีคูณความร้ายแรงบังเอิญมีพระดำรงสมณศักดิ์ อยู่องค์หนึ่งที่ติดโรคอหิวา ก็ผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่าก็ คงตอนนั้นก็คงมีแต่คนติดโรคอหิวาเลยไม่มีก็เลยไม่รู้จะพึ่งพาหมอหรือเปล่าหรือว่า มีคนให้คำปรึกษาว่าเอาพระกริ่งเนี่ยครับพระกริ่งวัดสุทัศน์ในสมัยนู้นนะครับ ไป จุ่มในน้ำมนต์แล้วก็สวดเป็นพุทธมนต์ ได้ดื่มกินปรากฏว่าผ่านไป ก็บางท่านก็ว่า3เพลาก็คือ3วันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าหายภายในเวลา รวดเร็วกันละกัน เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าพระกริ่งเนี่ยสามารถรักษาโรคได้ สามารถเอามาทำน้ำมนต์และรักษาโรคได้อันนี้ที่ผมพูดนี่ครับเพื่อนๆผมไม่ได้พูดเองนะครับแต่ว่าที่มาที่ไปประวัติเขาพูดกันมาตรงกัน จะเห็นว่าการรักษาโรคอหิวาในครั้งนั้น ก็คนที่ติดอหิวาก็ไม่ใช่คนธรรมดานะครับเป็นพระดำรงสมณศักดิ์ซึ่งจะได้เป็นพระสังฆราชในเวลาต่อมาถูกไหมครับ และก็สถานที่ติดก็ไม่ใช่ ธรรมดานะครับเป็นวัดหลวงก็คือเป็นหนึ่งใน หกวัดที่มีที่อะไรเอ่ยที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็ ทุกพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะต้องดูแล ถูกไหมครับ แต่ทีนี้คนที่ติดนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาสถานที่ติดก็ไม่ใช่ธรรมดาเป็นพระ เราจะเห็นว่าขนาดพระสงฆ์เนี่ยครับพระที่เขาบอกว่าท่านจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยครับเพื่อนๆ ท่านยังรักษาโรคอหิวาด้วยพระกิ่ง ฟังช้าๆอีกครั้งนะครับ พระคนที่พร่ำสอนเนี่ยครับเพื่อนๆท่านต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย พระสมณศักดิ์ท่านเนี้ย รักษาโรคตัวเองด้วยพระกิ่ง ไม่ได้ ไปแสวงหาหรือสรรหายา ตัวอื่นแต่อย่างใดอันนี้ผมก็อธิบายตามประวัตินะครับแต่มาผมมาแยกย่อยตรงที่ว่า พระเองก็มี ขนาดที่บอกว่าเราจะต้องตื่นนะเราต้องรู้นะเราต้องเบิกบานนะ ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์สำคัญทุกครั้งที่เกิดขึ้นบางครั้งครับเพื่อนๆบางครั้งก็ต้องใช้คำว่า เราต้องใช้คำว่าพุทธคุณนะครับคือคนที่มีจิตใจที่นิ่งแล้ว พุทธคุณแสดงออกถึงอะไรครับเป็นดอกบัวที่บานถูกไหมครับพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าจะนั่งอยู่บนดอกบัวที่บานแล้วนั่นก็แปลว่าระดับของสติปัญญาของมนุษย์เรามีถึง4เหล่า เหล่าที่อยู่ใต้โคลนตมเหล่าที่อยู่ กลางน้ำเหล่าที่อยู่จะพ้นน้ำและก็พ้นน้ำและก็บดเป็นดอกบัวที่บานแล้วนั่นหมายความว่าคำว่าพุทธคุณเนี่ยครับเพื่อนๆจะอยู่บนดอกบัวที่บานแล้ว พุทธคุณที่อยู่กับเรากับปุถุชนธรรมดาก็ทั่วไปครับ จะเกิดพุทธคุณก็ต่อเมื่อ กลุ่มบุคคลที่มีกลุ่มคนนั้นๆที่มีความคิดความอ่านที่เหมือนดอกบัวที่บานแล้ว ปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆอันนี้ผมขอใช้เวลา5นาที3นาทีในการอธิบายองค์พระ แล้วก็ส่งผ่านความปรารถนาดีนะครับถ้าใครเพื่อนๆคนไหนมีพระกริ่งก็ลองเอามา ขึ้นคอดูถ้าต้มยาต้มอะไรก็ลองเอาไปจุ่มเจิมเพื่อเป็นน้ำทิพย์น้ำมนต์กันปลายคลิปแล้วครับสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ